สวัสดีครับ พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่าน ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระบาดในช่วงนี้ ซึ่งทำให้พี่ๆน้องๆชาวกาฬสินธุ์ได้ใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก พวกเราในนามจ๊วด เดลิเวอรี่ ซึ่งเป็น เดลิเวอรี่ ท้องถิ่นของคนชาวกาฬสินธุ์และได้เห็นความสำคัญของเหตุการณ์ในช่วงนี้ จึงจัดให้มีการบริการส่งฟรีให้กับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่าน ในวันที่ 13-15 เมษายนนี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่าน พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจใช้บริการของเรา สามารถติดต่อเราได้ที่เพจ Facebook จ๊วด เดลิเวอรี่ หรือโทรศัพท์ 091-064-4583 หรือ 088-733-6471 หรือ 095-668-9486 ได้เลยนะครับ พวกเรายินดีให้บริการครับ